ครับเอาผลงานการแสดงมาฝากก็ตอนพี่น้อง
แมนค่ะหมอลำใจเกินร้อยปีที่แปดฝากตอนพี่น้องไว้น้ำแน่นะคะแล้วก็ฝากคิวงานการแสดงของอรดีแบนไว้น้ำแน่ทางแฟนเพจแอนอรดีแฟนเพจนะคะเอามาเป็นการเสียเวลาพบกับโชว์จากหมอลำใจเกินร้อยได้เลยค่ะ
จุดเทียนเวียนถวายพระพุทธ บุษบาอธิษฐานประดานหน ช่วยดลจิตที่เหนาต้องจิต ขอสวดมนต์ต่อองค์พระบัณฑิต แม่สมมาตรปรารถนาทาตั้งจิต ขอได้ที่เดือดเด็ดเป็นสักขี ขอเสี่ยงเทียนเวียนวนดลเลือดี ให้เจ้าพี่อีเหนาก็อุ้มชู หมอลำใจเกินร้อยปีที่แปดมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆกันต่อครับนี่คือศิลปินนางเอกสาวเดินตามต่อน้องต่ายสุวรรณ บุษบาเสี่ยงถู
อธิษฐาน เหมือนบนบาน สาบานไป บนบานรักจิตสลาย ตั้งปาฏิหาริย์วันวายรักดวงใจ เจ้า
บุษบาขอ อธิษฐาน เพียงที่เวียนนมัสการ มันดาลให้ หาไทยสมปรารถนา นนจิตอีเหนา ให้ มารัก มา เมตตาช่วยอุ้มชู ขอเพียง เวียนวน โดยไทยสิ้นสู ให้ ประเอ็นดู อย่าได้รู้ ลาย บุษบาขอกราบวิงวอน สวดมนต์ขอพระพร วิงวอนให้ หาไทยประเด็น
ราณี รักอยากแพ้ ดังแสงฤดี ให้องค์ระ มนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนนี้เสียงทาย ดลให้คนรักข้า รักเพียง บุษบา ดังข้านี้ ตั้งใจ
พระเป็นเจ้าจงโปรดเกล้าให้แจ้งลงมา ขอถวายประทีปบูชา นี่เทียนบุษบานารี นี่เทียนอิเหนานัดดา นี่เทียนจรกากรุงศรี เทียนทองทั้งสามเล่มนี้ ขอจงเป็น ที่เสี่ยงทาย ขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรัก รักเพียง
ดังบุษบา
พี่น้องเข้าอยู่หน้าห้างปรบมือเป็นแห้งใจเห็นเฮ งานโชว์พิเศษครับศิลปินจากเมืองตะกศิลามหาสารคามหมอลำใจเกินร้อยปีที่แต่มอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับโชว์บุษบาเสี่ยงเทียนศิลปินนางเอกสาวเดินตามฝันน้องต่ายสุวรรณครับสร้างสรรค์งานโชว์โดยทีมงานคู่เบลอลังการโชว์คู่กับป้อดีไซน์ครับขอน้ำใจเกินร้อยน้อมเสนอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆพี่น้องครับ ออกมาอีกแล้วแจ็คกี้เจ้าสิออกอยู่นี่พูดเดียวเบิดขึ้นเลยถือจังไหน
อีความออกก็อยู่ค่อยงามเนาะค่อยก็ออกมาโซ่ความงามเนาะ
งามเลยทีก็
ค่อยมาจะพุทธนั่นนี่
มาตาใส่นี่
คุณ มันน้องหินคุณ
ฮะ
มันน้องหิน
อีหยังก่อน
มาน้องหิน
โอ้ย หินกับว่าน้องหินดีๆได้ไหมยังไงเนี่ย
มึงเข้าใจว่าน้องหินปะ
ป้าเสียเนี่ย
มาแต่เพื่อน้องหิน
คืออูอยู่อาญาเด็กแจ็คกี้
สวยปะ
นี่ที่จะมาเป็นกะหรี่จะใส่สี่สิ
ใช่จังสี่ล่ะ
เอาหมุนเบิ้ง ป้ามือนี่แต่งตัวเปรี้ยวแห้ง
ฮะ
มือนี่แต่งตัวเปรี้ยวแห้ง
เซ็กซี่ป่ะ
กินเปรี้ยว ก็ตักจะเตือถือจังไหน
เอาลูกมาฝาก
เอามาฝากเป็นแดนเซอร์บอก
บ้าตี้เอามาฝากเป็นพระเอกมึงกับมึงการแต่งตัวเขาเนี่ย
โอ้ยพระเอกเกมยุ่นหนีหลายก็แห้งแล้ว
ไล่ก็จะเป็นแล้วก็เป็นจะสแตกแค่คน
นั่น โอ้เป็นตาซาแตกยังไงวีและระเบิดดินโมทนาเดชเจมบอลอาทิตย์นั่น
เออบอกเกมบอลเห็นเสียงไหลกว่ามันตก
โอ้ย
แห้งออกจากเมืองแห้งล่ำไหลว่าจัน
เอาจากของ
ผู้หันใจมึงยิ้มน้ำนี่ลูกคุณเติ้งรอเติ้งเสียงดีหูฉลุดตูดปอดยอดขุนพ้น
เออ
เอียงขนจับแขน
เอียงก่อน
เอียงขน
เอียงเอียงขน
โอ้ย
มันเสียงดีสักไหนเลยเนี่ย
โอ้ยเสียงดีก็หัวหน้าวงฮะละวงคุณแล้ว
เสียงดีก็หัวหน้าวงไหน
พูดให้กันเลยต้องมึงฉีดเอา โซ่โซ่เสียงแน่ลูก
แล้วไป อยู่ใส่แล้วเป็น ได้ ละคนหักเจ้าแปรตายยังคิดหอดอยู่คือเขา
ไกลไกลไกลมันมันบอกเกี่ยวมันมันกั้นใจตายเลยจริง
โอ้ยมันก็เสียงดีอยู่แต่ว่ามันบ่ยิ้มมันบ่ยิ้ม
เออบอกเปลี่ยนเองกับว่ายิ้มเพื่อเขามาอีหลีน่ะ
มึงเห็นบ่เนี่ยมึงเห็นลูกกูมายิ้มเนี่ยมึงยิ้มยิ้มได้สิเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
เออบอกมันเนี่ย
ไก่ยิ้มนี่มึงยีกันหาบุกูอยู่กูอยู่คือจังบ่อยสิได้ใช่ผิดกันกับเมียอะไร
เอ้ากินกันกับเมียกับนาจังสี่ติ
อุ้ยหนาบูกูอยู่
แอนเอาละดีเนี่ยนาจังไหน
ผู้เมียกันเกี่ยวกับว่าตาสวดอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยนี่นี่
อะไรมาโตบ้างลูก
แนะนำตัวลูก
สวัสดีครับน้องแคมสอนพิชัยหมอลำใจเกินร้อยครับมาจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
เออแม่อยู่ขอนแก่นเนี่ยเสียงดีหน้าตาดีเพื่อนทุกคน
แค่นี้แต่มึงมันแหลนมาดีที่เขา ต่อไปละ
สวัสดีครับหนุ่มหนามนคนราศีน้องวิลีกฤษดาครับ มาจากศรีสะเกษครับ
โต้
ฮะ
ลูกเจ้ามาตั้งแต่ก่อนโต
ศรีสะเกษราศีสไล
บักศรีสะเกษท่าแป้งมึงก็คือท่าแต่หนามึงก็มาท่าข้อนั่นแน่
ที่นี่ที่มาหาถ่วงกับเรา
มือโล่งผิวในรู้ว่าบงมือมือวันปีโก
เขาลงแล้วเขาท่าแป้งทนปุตุริโก
อันว่าอันนี้เป็นพระเอกจังหวัดเมียงอปลาขนาดนี้เดียว
เอาคนต่อไป
สวัสดีครับน้องโอเว่นเกษมศักดิ์มาจากอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ
อำนาจเอาคนต่อไป
แค่แต่อำนาจ
สวัสดีจ้าน้องแมงโกธนดามาจากอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
โอ้
ลูกสาวจากม่วงสามสิบอุบล
น้องบอกมวน
ผมจะแนมร้องแมงโก้
แม่โก้เหรอบอกมวนลูกเสียเมียฝรั่งเลยเป็นอย่างไร
ฝากศิลปินน้องใหม่พี่น้องครับเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องก็กระพุ่งพี่น้องเมืองเลยเนี่ยเด้อร่วมสร้างสรรค์ผลงานการแสดงบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลปีที่แปดเอาพี่น้องฮักผู้ใดเสียผู้ใดเดี๋ยวเบิ่งเริ่มมาฟังเสียงซอยกันสักก่อนสิเป็นพระเอกในพ่อฤดูกาลหน้า
ลองดีๆนะลูกนะ
จบ แล้วอา บ่หากันแล้วแม่นบ่ หมดสิ้นหวัง สิไป ต่อ แพ้ เขาทุกทาง แล้วเด้อ นา
ฝากศิลปินน้องใหม่ครับสังกัดหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลปีนี้ พี่น้องฮักแท้